โอ้ต้นอีหยังละพร
ฮะใช่ล่ะ
สมุนไพรตินี่ก็ได้
เออสมุนไพร
คือผักขาดแท้
บ่ผักคาด บ่คือกันซื่อๆให้แม่นสมุนไพร
บ่
หมู่นั้นแม่นเมิดละหั่นปลูกไว้หมู่นั้น
สมุนไพรซุมต้มใส่ไก่บ่มีแน่บ่
บ่
ปาดบักพร้าวก็มันนั่นเป็นหมากเนาะพ่อเนาะ
บ่โดนบ่โดนหั่นเด้เป็นแล้วก็มีหั่นกำลังเริ่มหั่นเห็นบ่หั่น กำลังเริ่มแล้วใกล้แล้ว
เอา มื้อเช้าบ่ทันเห็น
โอ้ย
ต้นนี่เฮาก็ปองขึ้นเดี๋ยวนี้ตินั่น
เออนั่นล่ะห้องกระโปรงขึ้นเดี๋ยวนี้แล้ว
ปาด
เห็นบ่หั่น
เฮาก็ปองมื้อเช้าหมากใหญ่ซ้ำนี่
ปงวางยางมาบางนึงนี่
โอ้ สัวสิพอเดือน สิซ้ำใดหมากมัน
โอ้โธ่ว่ามันไหไผ่พุ่นแล้วไหโอ่งไหอุ้มน้ำพุ่นแล้ว
ปา
เคยเห็นบ่
ด ซ้ำอง
เออซ้ำโอ่งพุ่นแล้ว
แสงหนึ่งนี่มีบัก10หมาก
สิมาเต็มเมิดละน้ำเดินนี่ เจ้าย่างเขามาบ่ได้
ตั้งดินโจดกูด
พุ่นแล้วโจโก้พุ่นแล้ว ตั้งดินโจโก้พุ่นแล้ว
ถ้าเกิดต้นมันสูงมานี่งัวควายเข้ามานี่ล้น หมากแห้งล้นใส่นี่บ่ตายพุ่นบ่
ว้ายหากินต้มแล้วนะ บ่มีพูดแล้วค่ะปล่อยมาลี่หลังเขามาในสวนพอลี่
ปาด ใส่ปุ๋ยหยังสูตรใดพันธุ์อิหยังมาคักแท้
เบิ่งเอารถพุ่น เห็นบ่หันกำลังสีแดกขึ้นมาอีกแล้วหัน
น่ะ
เออกำลังแล้วหันอีกว่าพอ
เป็นแซงตัวนั้นสิโป่งขึ้นตัวนั้น
เออเป็นทีเป็นแท่งหันแหละหันถ้าเบิ่งทำแม่จักหน่อย้
เอ ยขายหมากเดียวก็รวยตัวนี่พอ
ว้ายลองว่างมึงตัว
ลูกขอจักแซงหน่อยเด้อ
โอ้บ่อยากให้ปานใดนะว่ามันสิได้มันสิมัน นั่นกูว่า
บ่เสียไปซอยเข้าเจ้าทางซุ้มข้าวแรงแหม
ฮะ บ่เออให้ท้องแท่งนะ
พาโปะ
เออ
เปงน้ำลงดำหน้าได้พุ่นเด้
นานละพุ่นแล้ว
สิบ่ลวดคันแท้ฟะฟะมัน
พุ่นแล้วลวดคันแท้บอกให้เจ้าเฮ็ดคันแท้ดีๆเด้อ
<laughs>
เป็นคันแท้ใหญ่ๆลวด
ผ้าของเขานี่
เออ
อุ้ย
ถ้าเบิ่ง
พาสองหน่วยนี่สิบ่ได้เอาเลียนดำน้ำมาพุ่นบ่
ว้าย เรือลำน้ำพุ่นแล้วมาใช้มันก็สิได้
ปาดแน่นอนแต่ว่านี่มันจังเป็น พ่อเฒ่าเกษตรกร
ว้ายลองเบิ่งฉันตัวคันพ่อเฮ็ดแล้วนะ
บ่มีผิดหวัง
บ่มีผิดหวังบ่มีพลาดเป้า
ทางพุ่นป้าบักสีดาเด้
ธิดาก็เห็นว้ายบักธิดาหน่วยซ้ำหม้อหนึ่ง
หน่วยใหญ่มันสิซ้ำใด อู้
เห็นมวยหนึ่งเข่าบ่หน่วยใหญ่นั่นละ
เห็น
ติ๊บเข่าซ้ำติ๊บเข่าใหญ่หั่นละ ตกต้นอยู่เลย
ว้าย
ไอ้เบิ่งรวดถ้าว่าเชื่อ
เอาต้นหนึ่งนี่สิบ่ได้ เอารถแมคโครพุ่นบ่มาจองไว้
ว้ายพุ่นแล้วแม่โคพุ่นแล้วมาค้ำไว้
พาหน่วยหนึ่งนี่กินหมดเฮียน
หมดบ้าน
ป๊าด
หมดบ้านเลย
อื้อเนาะ นี่จังแม่น เกษตรกรโตแท้
โอ้ยลองมึงฉันตัวคันพอได้เฮ็ดอ่ะ
ง้อ หมดหลายปานใดนี่พ่อนี่จักล้านนี่แต่ละต้น
หมดประมาณ5 ล้านนี่ล่ะ
โอ้มันพันธุ์แท้
ของแท้เด้บ่แม่นของปลอม
ในประเทศไทยมีหม่องเดียว
มองเดียวว่าแม่นมองเดียวเท่านี้แล้วประเทศใดก็บ่มีแล้ว
เขามาขอซื้อพันธุ์มันสิขายบ่นี่
เดี๋ยวคิดอยู่
บ่ให้ไผขยายพันธุ์นำเด้ติ
บ่
เอาไว้ถ้าขายผู้เดียว
ขายผู้เดียวเลยแบ่งให้แต่ลูกแต่เต้าเท่านั้น
ได้หมากนึงนี่ พี่แล้วเนาะอยู่
พุ่นแล้ว
ดันไปดันไปหมากนึง
ว่ายแม่โคพุ่นแล้วมาดันไปรถดูดพุ่นแล้วมาดันไปค่อยสิได้
โอ้ สิบ่ซ้ำมัน รถซุ่มบนถนนติกิ้งไป
พุ่นแล้วบักไงกว่านั้นพุ่นแล้วค่อยสิได้
โอ้ เอาเบิ่งอยู่นี่ล่ะสนะพอไปธุระจะเข้ากันเด้อ
ไปไหนล่ะ
ไป นี่ละไปเล่นนี่ละ
ไปอย่าโดนเด้อ
บ่โดนดอกเดี๋ยวสิมาถ่า พาน้ำบักพร้าวซอยดอก
คอยทำมาเฮ็ดซอยนี่เด้ออย่าจูโดน
<laughs> โอ้แน่นอนแต่ว่า โอ้ย ปิดโทรศัพท์ก่อน หาเมียมาหามันโทรมา เกิดกำลัง ได้ฟิวเมียโทรมาบ่แม่นแนว โอ้แน่นอนเว้ย คักแท้ที่รักมื้อนี้ เอ้า มีโอกาสก็สิมาหาอีกดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงินทอน เงินทอน
เอา ซุมื้อคือบ่ทอนให้อ้าย
เอา อันซุมื้อเจ้าก็คือบ่ให้ข่อยซั่นน่ะ
เอา
ไปแส
พลาดแล้วกูพลาดแล้วกู
สิไปแส เอ้ย ซุมื้อมึงก็บ่ให้กู
ฮะ
กูก็คิดว่ากูทอนเนี่ยมันบักนั่นคือกัน
เว้ย อีปอบนี่แม่ กูก็ว่าอีน้อยๆนั่น กูให้ตัว มันก็คือกันเว้ย
แม่งเอ้ยฮู้ความลับกูแล้วบัดนี้
เอาเมนห่มนี่แม่เนอะ
ห่มนี่แหละ
ห่มบักหัน
บ่คันบ่
บักซาดเขาเอิ้น
โอ้ปูธรรมศาสตร์
จักหน่อย
ไม่หยัง
เอียง มันมาได้ยังไงนี่
เงินนั่นแหล้ว
แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์20เหรียญ
เอาพี่อ้ายเจ้าก็ต้องเข้าใจแน่เด้ว่าผู้อื่นบ่มีเงินคือเจ้า คนอื่นเขาก็บ่มีหลายคือเจ้าเจ้ามีหลายกว่าหมู่ก็เป็นแบ่งค์พัน
เดี๋ยว
แม่นหยัง
มันหมายความว่าไงนี่ผู้อื่นบ่มีเงินหลายคือเจ้านี่
อ๋อ ก็เทิงพยาบาลเทิงไอ้ยักษ์หั่นแหม
เหรียญนี่ของไผ
ของไอ้ยักษ์ก็แบ่ง20นี่
แบงค์ร้อย แบงค์500
ของพยาบาล แบ่งพันนี่ ของเจ้า แม่นหยัง
ผู้อื่นก็มาเฮ็ดสิแล้วนี่
เฮ็ดตัวเนาะความไม่แห้งมันสิปานนี้ไผเดี๋ยวนี้
เขาบ่มีเงินเขาเหรียญมาก็ให้เขา
ให้ตัวเขามีหน่อยก็เจ้าแหม่เฮ็ดจังไดสั่นเพิ่นอยากเขาสิเฮ็ดจังได
ตายแล้วกูว่ามีแต่กูผู้เดียวโอ้ยโอ้ยเสียเปรียบแล้วโอ้ย
โอ้ยพี่อ้าย
เป็นไห้หลายมันคือเขาบอกเอาฮ้อนนั่นมาให้
ตอนแรกเราเสียมาให้พุ่นน่ะพ่อใหญ่อันธนาคารน่ะข่อยบ่เอาซื่อๆ บ่เป็นหยังดอกเขามีเงินกินปีใหม่บักหลายเด้
นี่
แม่นหยังบัดนี้
กินปีใหม่แล้วเขากินมึงเท่าไหร่แล้ว
เท่าใดเจ้าก็นับเบิ่งเหรียญติล่ะนี่จักเทื่อนี่เหรียญ
ใจเบิ่งมันมุนหมดเลยติ
บ่มุนดอก บ่เป็นหยังดอกเจ้าอย่าไปเครียด
มีเงินเหรียญ50 ตังค์
เราบ่มีเงินเนาะไอ้ยักษ์บ่คือเจ้าเด้ สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดสิบ่ให้เลาก็บ่ได้เลามาปีนหัวคันไดแล้วพร้อมเอาแล้วหั่น
กูเข้าใจแล้ว
เป็นหยัง
เขาเก็บบักพริกให้ซื้อก็เอา
เอา เขาเอาบักแตงให้ก็เอา เขาเอาหยังให้เอากับเขาเบิดข้อยน่ะ เอาเพื่อสิมีเงินกินปีใหม่กับเจ้า
กินแม่มันดอกบาดนี่ มันเป็นมุนหมดเลยติปานนี้
บ่ทันได้มุนดอกเบิ่งเอานี่
ใส่
โอ๊ยโอ๊ย นี่เอา มุนบ่
ปีใหม่กูสิได้หยังนี่
ได้หูโอ่งหั้นแหล้ว
นี่บ่ว่าสิให้โบนัสกู
แม่นนี่แหละโบนัสเจ้า
นี่
อืม
แม่งบัดนี้ กูสิเซากินน่องงัวกับบาดนี้ละมุนเอเล่
โอ้
<laughs>